ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาค่ะ วันนี้วัน Madame Sweden พาทำพายเบอร์รี่ป่านะคะ ช่วงนี้สวีเดนและนอร์เวย์กำลังออกเยอะมากค่ะ ลองทำทานดูจ้า สูตรผีบอกนะคะ วันนี้ลองทำด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ลองพัฒนามาเรื่อยๆ แบบนี้คือที่ชอบมากนะคะ ไม่เน้นเพื่อสุขภาพค่ะ เน้นอร่อยจ้า เอาส่วนผสม เนยน้ำตาลไข่ไก่กลิ่นวานิลา เกลือให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมแป้งอเนกประสงค์ทีละ1 ดีซิลิตร ค่อยๆผสมไปทีละเรื่อยๆค่ะ ก็คือเติมจนครบ3 ดีซิลิตรจ้า ผสมจนเข้ากันดีนะคะ ก็เอาออกมานวดด้วยมือแบบนี้ค่ะ เราจะเติมแป้งอีก1 ดีซิลิตรด้านนอกเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นด้วยมือค่ะ นวดจนแป้งไม่ติดมือนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบที่เราสามารถ ปั้นรูปทรงได้นะคะ แค่นี้จ้า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ใช้เนยทาอุปกรณ์ที่เราจะใส่ เป็นฐานรองสำหรับอบนะคะ ที่บ้านจะใช้ภาชนะแบบนี้ค่ะ คือไซส์ขนาดกินทีเดียวหมดนะคะ วันนี้เราจะทำแค่3ถาดค่ะ ทำบลูเบอร์รี่ป่านะคะ กับราสเบอร์รี่ป่าค่ะ ก็เอาแป้งมานวดด้วยเครื่องนวดแบบนี้นะคะ ไม้นวดให้มันบางตามความต้องการเลยนะคะ บางคนไม่กินแป้งเยอะก็นวดบางๆค่ะ บ้านนี้เน้นแป้งค่ะ แป้งสูตรนี้จะบอกว่าแป้งอร่อยนะคะ บ้านนี้จะกินแป้งหนาเลยจ้า ก็จะแบ่งแป้งออกเป็น 4 ส่วน เราทำ3ถาดใช่ไหมคะ อีกส่วนหนึ่งเราเอาไว้ทำฝาปิด อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเหลือแป้งเอาไว้ทำฝาปิดพาย ตอนเราอบครั้งที่2นะจ๊ะ เราก็จะเติมบลูเบอร์รี่ป่ากับราสเบอร์รี่ป่าค่ะ ชิมดูก่อนนะคะว่ามันเปรี้ยวมากไหม เบอร์รี่ป่ามันจะเปรี้ยวมากนะคะ ที่บ้านจะเติมน้ำตาลด้วยค่ะ แต่ถ้าใครทำแบบสูตรสุขภาพนะคะ ลดน้ำตาลลงได้หรือไม่เติมเลยก็ได้จ้า แต่บ้านนี้บอกแล้วว่าเน้นอร่อยค่ะ เค้กหรือพายต้องหวานนะคะ ถ้าเป็นพายผลไม้แบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะใส่ผลไม้ป่าแบบเน้นๆแน่นๆเลยจ้ะ อันนี้คือไปเก็บมาผลไม้ป่าที่สวีเดนช่วงนี้นะคะ ใครมีผลไม้ป่าเยอะลองทำดูนะคะ ลูกๆเด็กๆน่าจะชอบค่ะ แล้วก็ทานกับกาแฟอร่อยเลยจ้า นี่เราพร้อมอบแล้วนะคะ อบพายด้วยไฟ 175 องศานะคะ นาน 15 นาที หรือสังเกตดูว่าแป้งสุกหรือยัง เพราะว่าเครื่องอบบางบ้านอาจจะร้อนไม่เท่ากันนะคะ แล้วเราก็มานวดแป้งที่เราจะทำฝาพายค่ะ เอาแบบบางๆเลยนะคะ แบบนี้ เอาขนาดเท่ากับถ้วยพายที่เราอบไปนะคะ เวลาเราใส่ลงไปในทำเป็นฝาพายเนี่ยก็คือวางลงไปเฉยๆได้เลยจ้ะ นี่นะคะ เราก็ได้แล้ว 3 แผ่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรารอให้แป้งพายสุกแล้วเราก็จะใส่ฝาพายค่ะ แล้วก็อบต่ออีก 10 นาทีค่ะ หรือให้แป้งเหลืองกรอบนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ฝาพายลงไปค่ะ แล้วอบต่อ 10 นาทีจ้า เท่านี้นะคะ เราก็จะได้พายหอมๆ หวานๆ อร่อยๆ ไว้ทานกับกาแฟ พายโฮมเมดค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม Channel มาดามบ้านนา ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า